สวัสดีครับ จากเพจจู๊ดไบค์นะครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ BMW R หนึ่งพันสองร้อย GS ตัวนี้เป็นรุ่นคศสองพันสิบสี่ นะครับ จดทะเบียน สองพันสิบหก ไมล์ หกหมื่นหกพัน กิโลนะครับ เซอร์วิสให้เรียบร้อย เป็นตัว normal นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้จะเป็นของ Valtronic นะครับ เป็นเยอรมัน ลิตรละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ เซอร์วิสที่ช่างอันบาร์เซโลนา ร้าน Power Bike นะครับ แบตเตอรี่ผมใช้เป็นของ Bosch นะครับ ตรงรุ่น พามาชมสภาพนะครับ คันนี้สภาพสีดูดีมาก สีสันสดใส ของแต่งนะครับ ก็จะมีปากนกนะครับ ตัวเสริมปากนกของ Touratech การ์ดไฟหน้า Touratech แบบใสนะครับ ชิวหน้าทรง จี เอส เอ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ชิวแท้นะครับ การ์ดแฮนด์เปลี่ยนเป็นของสีขาวนะครับ เป็นของตัวใหม่ มีสปอตไลท์สองคู่นะครับ พร้อม Easy Can การ์ดหม้อน้ำนะครับ หน้าเครื่องสวยๆ มีการ์ดคอท่อให้ด้วยนะครับ แตรแต่งนะครับ crash bar Touratech พร้อมกับค้ำ crash bar Touratech นะครับ แล้วก็มีตีนเป็ด ปี๊บสองใบนะครับ เป็นของ Touratech พร้อม rack มีเสาอากาศนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับคันนี้ คอท่อสะอาด น้ำมันเครื่องใสๆยางดอกยังเหลือนะครับ ยางปียี่สิบสอง มาดูหน้าเครื่องฝั่งด้านขวานะครับ ประกับสียังสดนะครับ อันนี้บ่งบอกว่ารถจอดในร่มนะครับผม รถอายุสิบปีนะครับ เกือบเกือบสิบปีแล้ว นับตั้งแต่วันจดทะเบียนนะครับ สภาพนี้ถือว่าดูดีมาก อ่า ตัวนี้น่าจะลอกนะครับ ใส่ซิลิโคนหุ้ม อ่า ไม่เหลือนะครับ ลอกแล้วนะครับ อันนี้ตามอายุมันนะครับ พวกยาง เลื่อนไหม ไม่มีร้าว ไม่มีฝ้านะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับ ไมล์หกหมื่นหกพันสี่ร้อยนะครับ โอเค ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ อ่า มี Easy Can นะครับคันนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ